ดีค่ะสำหรับพลังงานคลิปนี้นะคะจะเป็นพลังงานที่ครอบคลุมทุกสถานะนะไม่ว่าจะเป็นแบบคนที่คุยกันเป็นแฟนกันหรือว่าจะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว รวมถึงความสัมพันธ์ที่เลิกลากันไปแล้วแต่เน้นว่า จะเลิกกันไม่เกิน8เดือนนะคะความคิดที่เขามีต่อคุณในตอนนี้เนี่ยจะต้องบอกเลยว่าเป็นความคิดที่ดูเหมือนย้อนกลับไปในช่วงจุดเริ่มต้นของพวกคุณเลยนะคะในช่วงที่คุณรักกันนะในช่วงที่พวกคุณกำลังเจอกันพบกันคุยกันนะคะแต่ทีนี้ต้องขออนุญาตขยายก่อนว่าไม่ว่าเขาจะจำได้ทุกอย่างในช่วงเริ่มต้นนั้นแบบจำได้แบบแม่นยำมากๆหรือชัดเจนมากขนาดไหนก็ตาม ได้คำตอบมาแล้ว นะคะในอดีตเนี่ยรู้คำตอบมาแล้วแต่ปัจจุบันอยากถามซ้ำอยากได้คำตอบอีกนะคะเพื่อคำตอบนั้นอาจจะไม่เหมือนเดิม หรือ อาจจะมีส่วนขยายที่ทำให้เขาเข้าใจคุณมากขึ้น หรืออาจจะเป็นส่วนขยายที่อาจจะทำให้เกิดมุมมองต่างๆเกิดขึ้นหรือมีการเปลี่ยนแปลง ในการมองคุณหรือมองตัวเองหรือมองความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ชุดคำถามดังต่อไปนี้นะ เขาอยากถามว่าตอนแรกที่เจอกันเนี่ยนะคะคุณรู้สึกยังไงแล้วคิดยังไงกับเขา ตอนแรกที่คุณเห็นเขาเนี่ย และตอนแรกที่เขาเห็นคุณเนี่ย ใครเป็นคนที่ตกหลุมรักกันก่อน เขาอยากจะรู้อีกนะคะระหว่างที่พวกคุณมีความรู้สึกดีๆให้กันแล้วเนี่ย ระหว่างคุณกับเขาใครคิดถึงหรือมีความคิดถึงมากกว่ากัน หากเขาจีบคุณก่อนเขาอยากจะรู้นะคะว่าวันนั้นถ้าเขาไม่ได้จีบคุณคุณจะจีบเขาไหม สำหรับเขานะคะในตอนนี้เนี่ย เขาคิดย้อนไปนะคะแล้วเขาเจอ แง่มุมบางมุมนะคะที่ตอนนั้นเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกชัดเจน นั่นก็คือเขารู้สึกว่า ถูกชะตากับคุณเหมือนเจอคุณแล้วก็ จำได้คลับคล้ายคลับคลานะคะว่าเราแบบเหมือนเคยเจอกันเคยรู้จักกันแต่ก็ไม่รู้ว่าที่ไหนหรือเมื่อไหร่ ซึ่งพลังงานพวกนี้นะคะเขาเชื่อว่ามันอาจจะผลักดันทำให้เขารู้สึกรักคุณได้รวดเร็ว จนบางครั้งเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรายังไม่ได้รู้จักกันดีเลยเขายังไม่ได้รู้จักคุณ อย่างละเอียดถี่ถ้วนนะคะหรือยังไม่ได้รู้จักคุณแบบทุกแง่ทุกมุม เพราะฉะนั้นนะคะเมื่อรักเร็ว แล้วก็ ความสัมพันธ์อาจจะไปในรูปแบบที่ค่อนข้างเร็วมันทำให้เขามีความกังวลในตัวคุณสารพัดนะคะ แล้วก็ จุดเนี้ยนะคะทำให้เขาเนี่ยถามตัวเอง แบบซ้ำๆนะคะว่าเขารักคุณเร็วไปหรือเปล่า เพราะนะคะ พลังงานไพ่ทั้งหมดเนี่ยมันเห็นชัดเจนในเรื่องของความไม่ไว้ใจในตัวคุณ เพราะฉะนั้นขออนุญาตขยายความตรงนี้นิดนึงนะคะไม่ได้หมายความว่าตัวคุณนะคะแสดงออกในทิศทางที่ไม่ดี เพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ล้วนๆนะคะที่เขารู้สึกว่า เขามีคำถามเช่น ไม่ไว้ใจกลัวนะคะว่าเขาจะรักคุณมากกว่าที่คุณรักเขา กลัวรักเราไม่เท่ากัน กลัวนะคะแล้วก็ไม่ไว้ใจว่าเวลาที่ห่างกันคุณอาจจะไม่ได้คิดถึงเขาเลยหรืออาจจะคิดถึงเขาค่ะแต่ไม่เท่ากับที่เขาคิดถึงคุณ ทีนี้ ขออนุญาตมาพูดถึงคู่ที่เลิกกันแล้วหรือ ถ้าสักวันหนึ่งคุณต้องเลิกกันนะคะ ขออภัยนะคะอันนี้แค่อ่านข้ามสเต็ปอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นนะคะฟังเพื่อความบันเทิงก่อนก็ได้นะ เขานะคะคิดข้ามสเต็ปไปว่าถ้าสมมติว่าวันใดวันหนึ่งมันมีเหตุที่จะต้องจบกันจริงๆนะคะโดยที่เขาพยายามแล้วคุณพยายามแล้ว มันอาจจะเป็นเหตุที่แบบเหนือการควบคุมของคุณทั้งสองคน เขาจะมีคำถามเยอะแยะ นะคะว่า คุณยังรักเขาไหม แน่นอนค่ะถ้าคุณเป็นคู่ที่เลิกกันแล้วก็เหมือนกัน ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้ นะคะเชื่อว่าเขาอยากจะถามคุณนะว่าคุณยังรักเขาไหมยังคิดถึงเขาหรือเปล่าอยากคุยกับเขาไหมคิดถึง บทสนทนาที่ คุณทั้งสองคนเคยคุยกันไหมไม่ว่าจะในวันที่แรกเริ่มเจอกันคบกัน บางคู่อาจจะถึงขั้นเป็นครอบครัวนะคะแล้วก็ในวันที่มีประเด็นแล้วทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็เลิกลากันไป คุณอยากเจอเขาไหม เขาไปหาคุณได้หรือเปล่า เราสองคนยังทานข้าวด้วยกันได้หรือเปล่าหากพบกันเจอกัน คุณคิดอยากที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ของเขาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าอยู่ในสถานะความสัมพันธ์แบบใดก็ตาม ตอนนี้ดูเขามีข้อสงสัยแล้วก็มีคำถามเกี่ยวกับความคิดความรู้สึก ของคุณเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งเขาข้ามสเต็ปไปเหมือนกันว่า เขาไม่รู้นะคะว่าคำถามพวกนี้ควรถามไหม เพราะ คุณอาจจะตอบ แล้วทำให้เขารู้สึกดีหรืออาจจะรู้สึกแย่ยิ่งกว่าเดิมก็ได้หรืออาจจะมีข้อสงสัยที่แตกแขนงออกไปอีก แต่ประเด็นหลักๆสำคัญที่สุดของเขาตอนนี้นะคะที่เขากังวลมากๆก็คือถ้าถามแล้วคุณตอบตรงๆหรืออาจจะเป็นการตอบแบบรักษาน้ำใจของเขา เพราะฉะนั้นนะคะเมื่อเขามาชั่งน้ำหนักแล้วก็คิดทบทวนดูแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าคำถามพวกนี้ มันสามารถข้ามไปหรืออดทนอยู่กับคำถามพวกนี้ได้สงสัยคำถามพวกนี้ได้ค่ะ แต่จะดีกว่าการที่เขา อาจจะต้อง ได้คำตอบแล้วมานั่งคิดว่าเฮ้ยเนี่ยมันคือคำตอบจริงๆหรือเพื่อรักษาน้ำใจของเขา ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะ ว่า ถ้าเป็นคำตอบที่รักษาน้ำใจของเขาเนี่ยเขาไม่ต้องการ และอาจจะทำให้เขารู้สึกแย่ยิ่งกว่าเดิม หรือรู้สึกนะคะขาดความมั่นใจในตัวคุณและความสัมพันธ์มากขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ